สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองใช้งานเจ้าตุ่นแพนเค้กกันนะครับก็คือเจ้าน้องคนนี้เองโดยการจะให้เจ้าน้องตุ่นแพนเค้กนะครับทำการขุดดินเนี่ยเพื่อหา Grandmaster สปริงเกอร์แล้วก็ Master สปริงเกอร์เอามาใช้งานนะทุกคนและเราเนี่ยจะทำการปล่อยเจ้าตุ่นเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงด้วยกันครับแล้วเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่า 24 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยน้องตุ่นจะให้ Master สปริงเกอร์กับ Grandmaster ของเราเนี่ยทั้งหมดกี่อันเรามาดูว่าจะได้ Grandmaster จริงหรือเปล่านะและในคลิปเนี้ยพี่จะทำการปล่อยเจ้าตุ่นแพนเค้กเนี่ยใช้งานจำนวนทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนี่ปล่อยไปอีก1ตัวเลยครับและความสามารถของตุ่นแพนเค้กนะครับทุกๆเวลา 78 วินาทีเนี่ยมันจะทำการขุดลงไปใต้ดินนะครับเพื่อหาสมบัติเป็นอุปกรณ์เกียร์ต่างๆแล้วก็เป็นตัวเงินด้วยนะครับและตัวนี้นะครับจะหาได้จากไข่กลูเมมีโอกาสที่จะฟักได้ 38% นะครับก็คือหาได้ง่ายมากๆเลยครับทุกคน แล้วตอนนี้พี่จะเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าในตัวเนี่ยพี่มี Grandmaster สปริงเกอร์อยู่แค่อันเดียวแล้วก็ Master สปริงเกอร์เนี่ยไม่มีเลยสักอันนะทุกคน และหลังจาก 24 ชั่วโมงเนี่ยผ่านไปแล้วพี่จะได้เพิ่มมาทั้งหมดกี่อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน AFK ยาวๆนะครับคืนนี้ หลังจาก 24 ชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และน้องตุ่นเนี่ยทำงานกันอย่างหนักเลยนะครับทุกคน เรามาดูกันว่าผลประกอบการเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูซิว่าจะได้ Grandmaster หรือเปล่า อันนี้เราจะดูแต่สปริงเกอร์เท่านั้นนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะ Grandmaster Grandmaster มีอันเดียว <laughs> Grandmaster มีเท่าเดิมนะทุกคน แต่ได้ Master มาเยอะมากๆเลยนะครับ ได้ Master มา 15 อัน Godly 25 Basic 47 แล้วก็สปริงเกอร์แปลกๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวพี่จะมาสรุปผลกันนะครับว่าสปริงเกอร์ที่เราได้เพิ่มเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคน อย่างแรกเลยนะครับกับ Basic สปริงเกอร์ตอนแรกมีอยู่ 7 ชิ้นนะครับ หลังจาก 24 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยเพิ่มมาเป็น 47 ชิ้น แล้วต่อไปตัว Advanced นะครับจาก 11 ชิ้นมีเพิ่มมาเป็น 44 ชิ้นนะทุกคน โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ แล้วตัว Godly Sprinkler นะครับจากตอนแรกมีแค่ชิ้นเดียวนะ ตอนนี้มีเพิ่มเป็น 25 ชิ้น แล้วตัวต่อไปครับกับ Master Sprinkler ที่ตอนแรกเนี่ยพี่ไม่มีเลยนะครับ มีแค่ 0 ชิ้น และตอนนี้นะครับมีเพิ่มมาเป็นทั้งหมด 15 ชิ้น และสำหรับ Grandmaster สปริงเกอร์นะครับเจ้าตุ่นแพนเค้กเนี่ยไม่ได้ขุดเพิ่มมาให้เราเลยนะครับ จากตอนแรก 1 ชิ้นนะครับผ่านไป 24 ชั่วโมงเนี่ยก็มี 1 ชิ้นเท่าเดิมนะทุกคนอันนี้ก็จะดูเฉพาะสปริงเกอร์ที่ขุดมาได้นะครับ ถือว่า ใช้งานได้ดีเลยนะ ใครที่ตามหา master เนี่ยปล่อยไป 24 ชั่วโมงได้มา 15 อันเลยนะครับทุกคน และยิ่งตุ่นของเรานะครับอายุมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งขุดได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพี่จะเอาเส้นเนี้ยไว้ใช้ฟาร์มสปริงเกอร์เลยดีกว่าและการทดลองปล่อยเจ้าตุ่น 24 ชั่วโมงนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะ แล้วน้องๆคนไหนนะครับอยากเอาไปทดลองใช้งานเนี่ยก็ลองไปทดสอบกันได้นะครับ ใครได้อะไรดีๆเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปพี่ด้วยนะครับ ปล่อยตุ่นฟาร์มยาวๆเลยครับวันนี้